On a stormy evening ในเย็นวันหนึ่งที่พายุโหมกระหน่ำ Detective Morgan arrives at a luxurious apartment นักสืบมอร์แกนถูกเรียกตัวมายังอพาร์ตเมนต์สุดหรูแห่งหนึ่ง where a man lies unconscious on the floor ตรงนั้นเองเขาเห็นว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยนอนหมดสติอยู่บนพื้น A pool of blood spreading beneath him เลือดสีแดงไหลนองรอบตัวชายคนนั้น The room is in chaos ภายในห้องเนี่ยเต็มไปด้วยความโกลาหล Furniture overturned เฟอร์นิเจอร์เนี่ยล้มระเนระนาดไปหมดเลย Shattered glass on the carpet ไม่พอเศษกระจกเนี่ยยังกระจายไปทั่วพรม Detective Morgan is wondering who could have done such thing นักสืบมอร์แกนสงสัยเหลือเกินว่าใครกันจะกล้าทำสิ่งเลวร้ายได้ขนาดนั้น And then he promises himself เขาจึงสัญญากับตัวเองว่า I need to find out ฉันต้องหาความจริงให้ได้ ไม่นานเขาก็รู้ว่ามี suspect หรือผู้ต้องสงสัยเนี่ยสองคนด้วยกัน คนแรกคือ Alex the victim's business partner Alex ซึ่งเป็นคู่ค้าทางธุรกิจของผู้ตาย คนที่สองคือ Jamie the victim's longtime friend Jamie ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทและรู้จักกันมานานกับผู้ตาย The detective called the suspects in for questioning ทางนักสืบมอร์แกนจึงเรียกทั้งสองมาเพื่อสอบสวน แล้วเกิดอะไรขึ้น เขาถามคำถามด้วยประโยคนี้ค่ะ Where were you when he got killed? คุณสองคนอยู่ที่ไหนตอนที่เขาถูกฆ่า Alex chooses to use past tense Alex เลือกใช้ tense ที่เป็น past tense หรือว่าอดีต โดยพูดว่า I left the building ฉันออกจากตึกไปแล้วนะ แต่ตรงกันข้าม Jamie chooses to choose past perfect แต่ Jamie เนี่ยกลับเลือกใช้อีก tense หนึ่งคือ past perfect โดยพูดว่า I had left the building เห็นไหมคะว่า สอง ประโยคนี้เนี่ย I left และ I had left เนี่ยมันต่างกัน แต่แปลเหมือนกันแปลว่า ฉันออกจากตึก และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่ถ้าใครเก่งเรื่อง tense จะช่วยนักสืบมอร์แกนในการไขคดีได้ เรามาช่วยกันวิเคราะห์เบาะแสจากคำพูดของทั้งสองคนนะฮะ ประโยคแรกคือจาก Alex พูดว่า I left the building สังเกตคำว่า left left เป็น verb ช่องสองนะฮะ มันคือ past simple หรือ past tense ในอดีตค่ะ สิ่งนี้เนี่ยถ้าใครจำได้เนี่ย past tense มันเกิดขึ้นในอดีตและจบเรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างเช่นเราพูดว่า I watched T V last night ฉันดูแล้วมันจบแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ฉันดูทีวีเมื่อคืน สองเนี่ย past tense นะมันจะมีเรื่องของเวลากำกับ เช่นคำว่า last night เมื่อคืน yesterday เมื่อวาน Two days ago สองวันที่แล้ว นี่คือ tense ที่ Alex เลือกจะพูดค่ะ ในขณะที่ตัวของเจมี่เนี่ยกลับใช้ tense นี้คือ I had left the building. Had left เป็น had บวก verb ช่อง สาม สิ่งนี้เนี่ยเราเรียกว่า past perfect โครงสร้างคือ had และบวก verb ช่อง สาม นะฮะ ถ้าใครเข้าใจ tense นี้จะเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างลึกซึ้งค่ะ ซึ่ง past perfect เนี่ยถ้าอธิบายจริงๆเนี่ยมันคือเหตุการณ์ สอง เหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตไม่พร้อมกัน เหตุการณ์หนึ่งเกิดก่อน เหตุการณ์หนึ่งเกิดตามหลังมาค่ะ อย่างเช่นคุณพูดว่า I had left the building แปลว่าฉันออกจากตึกไปก่อนแล้วนะฮะ และมีคำว่า he arrived เขาถึงมาถึงค่ะ และประโยคนี้เนี่ยสามารถใช้ before ในการเชื่อมสองประโยคได้ จะกลายเป็นสิ่งที่เจมี่พูดว่า I had left the building before he arrived แปลว่าฉันเนี่ยออกจากตึกเรียบร้อยแล้วก่อนที่เขาซึ่งหมายถึงใครไม่ทราบ อาจจะเป็นคนตายหรือว่า Alex มาถึงทีหลังก็ได้คำถามที่นักสืบมอร์แกนอยากจะรู้คือ who is the killer? ใครเป็นฆาตกรกันแน่ ระหว่าง Alex และเจมี่ทุกคนคิดว่าใครเป็นฆาตกรคะ มาเฉลยกันนะว่าใครน่าจะเป็นฆาตกรมากที่สุดค่ะ Alex พูดว่า I left the building โดยที่ไม่มีบอกเลยว่าเขาออกไปตอนไหนนะฮะในขณะที่เจมี่เนี่ยพูดว่า I had left the building แปลว่าฉันเนี่ยออกจากตึกไปก่อนหน้านั้นแล้วฮะก่อนทุกอย่างจะเกิดขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้เรื่อง tense นะฮะจะรู้เลยว่าใครคือคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตายค่ะฆาตกรก็คือ Alex นั่นเองค่ะ เป็นเพราะว่ามีคนนึงออกไปแล้วคือเจมี่และ Alex ก็มาถึงทีหลังนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าเรื่อง tense เนี่ยมันบอกเรื่องของการเป็นอยู่ของเวลาค่ะ อะไรเกิดก่อนเกิดหลังเนี่ยถ้าเราเข้าใจเราจะเข้าใจเนื้อเรื่อง และรู้เลยว่าใครทำอะไรก่อนใครนั่นเองค่ะ และนี่คือซีรีส์ของการเรียนภาษาอังกฤษผ่านเรื่องของ True Crime นะคะ เรื่องจะเป็นเรื่องอะไรและสนุกแค่ไหนติดตามเพจนี้เอาไว้นะคะ